รถ SUV ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 750,000 บาท ต้องคันนี้เลยนะคะ กับ Honda CRV 2.4 EL ตัวท็อป ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะคะ เป็นเครื่องขับ 4 แล้วเรียบร้อยสีเทาดำสวยๆ สีนี้นะคะ รักษาดูแลง่ายมากๆเลยคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้รถ SUV ไว้ใช้งานหรือว่ารถ 7 ที่นั่ง บอกเลยราคานี้นะคะ จับต้องได้แน่นอน 759,000 บาทนะคะ ป้ายแดงตั้งขายอยู่ 1,549,000 วันนี้เพชรยนต์ขายมือ 2 759,000 บาท ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 750,000 บาทเลย คุ้มนะคะคันนี้นะคะ ภายในตัวรถสวยๆ ไม่มีช้ำเลยรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปสวยคุ้มแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถ 7 ที่นั่งนะคะ กับแบรนด์ Honda นิดหนึ่งนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ รถที่ขายดีนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะนำมาให้คุ้มแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda CRV นะคะ 2.4 EL นะคะ ตัวท็อปเป็นเครื่องขับ 4 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าป้ายแดงขายอยู่ 1,549,000 นะคะ วันนี้เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 759,000 บาทนะคะรถมือ 2 สภาพเกรด A นะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะสภาพเกรด A นะคะวันนี้ห้ามพลาดในคลิปนี้เลยนะคะ รับรองได้ไปสวยคุ้มแน่นอนกับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องขับ 4 ด้วยนะ ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวนะคะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สภาพตัวรถเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าผู้หญิงนะคะ ใช้รถเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ไมล์ใช้งานนะคะ 110,000 โลเท่านั้นเลยนะคะ รถออกห้างป้ายแดงสวยๆกริบๆแบบนี้เลย และได้เป็นสีพิเศษด้วยสีเทาดำสีนี้ขายดีนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะพี่ๆนะสำหรับตัวนี้ราคานี้จัดยอดเต็มได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถ SUV หรือว่ารถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ ราคาดีๆ สัก 1 คัน และสุดคุ้มนะต้องจัดเลยคันนี้ราคาป้ายแดงนะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่1,500,000เลยนะ วันนี้เพชรยนต์นะคะ ขายอยู่เพียงแค่ 759,000 บาทนะคะ ราคาหายไปครึ่งเลยนะคะ และได้ความพิเศษมากกว่านั้นคือนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถบ้านประวัติศูนย์ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ว่าใหม่เอี่ยมแค่ไหนบ้างนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะซื้อเป็นรถ แบรนด์อะไรนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับแบรนด์ Honda อีกหนึ่งรุ่นที่นุชอยากแนะนำเลย เป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้โฉมใหม่ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูนะคะ คุ้มค่าเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Full LED แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีโครเมียมสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพกริบๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ รอบคันนะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะรับประกันโครงสร้างมาให้เลยรอบคันคันนี้นะคะ สามารถตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้ และสามารถตรวจสอบนะคะ ประวัติศูนย์ได้เลยนะคะไมล์เดิมแท้โรงงาน 110,000 โลเท่านั้นเลยนะคะโป่งซุ้มล้อสวยๆกริบๆอยู่สภาพเดิมนะคะ และได้ดอกยางปี 2020 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 236/60 R18 นะคะ ได้แม็กเดิมโรงงานขอบ 18 นั่นเองนะคะ เดิมไม่มีริ้วรอยนะคะ เบียดฟุตบาทมาแน่นอน สภาพดอกยางก็ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ภายในนะคะ โป่งซุ้มล้อให้ดูนิดนึงนะคะ เบ้าโช้คนะคะ หรือว่าโครงสร้างนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ สวยๆ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมระบบปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ และมาได้พร้อมกล้องเลนวอชให้ด้วยนะคะ ด้านข้างคุ้มเลยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Honda เลยนะคะนี่นะคะ ติดตั้งฟิล์มรอบคันมาให้แล้วสวยๆนะคะ แล้วก็สีด้านข้างเรียบเนียนนะคะ ไม่มีริ้วรอยสะกิดหินหรือว่ารอยขนเล็บแมวเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วทั้ง 4 บานเลยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกเลยนะคะ อยู่สภาพเดิม สันเหลี่ยมคมๆด้านข้างเห็นได้ชัดกระจกรอบคันได้เป็น part เดิม และในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำนะคะ สวยๆ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยเรียบเนียนกริบๆแบบนี้น้องๆ ป้ายแดงเลยสำหรับคันนี้ ใครมองหานะคะ รถ 7 ที่นั่งหรือว่ารถ SUV นะคะ มือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยราคาคุ้มแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ ฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้ากริบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกนะคะ แล้วก็มาพร้อมคอนโซลด้านหน้าเป็นลายไม้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานมีมาให้ครบเลยนะคะนี่นะคะ มีมาให้ครบ และโครงสร้างหลักนะคะ ตัวเสา A นะคะ ซอกประตู หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะน็อตเดิมๆสวยๆ แผงประตูด้านข้างนะคะ สีดำและมีลายไม้นะคะ นี่เลยหรูหรามากๆนะคะ กับคันนี้ รอยเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลย และที่เสา B นะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดนะคะ ตัวน็อตนะไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะ สันเหลี่ยมหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะกริบๆนี่นะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ มีมาให้เดิมด้วยสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขด้วยนะคะ ได้มาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าราคาแน่นอนนะคะ มือ 2 ขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะบอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยขาย1,500,000เลยนะ วันนี้นะคะเพชรยนต์ขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยๆเลยสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ได้ในส่วนของรายละเอียดนะคะเบาะนะคะนิ่มๆเดิมๆนะคะ แบบนี้เลย ตัวเบาะเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยการขีด ขาดนะคะ หรือว่าถลอกเลยนะ สวยๆนะคะ แอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวแอร์ไม่ถึงเลยนะ คอนโซล ข้างประตูรอบคันสภาพกริบๆแอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ ที่ชาร์จแบตมีมาให้ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ คุ้มเลยภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวหลังคานะคะ ไม่มีริ้วรอยน้ำนะคะ คราบน้ำเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ นะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดซอกประตูนะหัวน็อตนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกัน กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมด้วยนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กมีมาให้ 8 ใบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะและในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังหรือว่า ด้านท้ายหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้าย LED เดิมโรงงานด้วยกันชนอยู่สภาพเดิมนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์ CRV อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมจาก Honda ที่ปัดน้ำฝนเดิม โลโก้ Honda อยู่สภาพสมบูรณ์สปอยเลอร์หลังมีมาให้มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมโรงงานรอบคันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องขับ 4 ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนกับราคา 759,000 บาทนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปนะคะ บอกได้เลยว่า หลายแสนเลยนะพี่นะคะประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ซื้อในคลิปนี้ แถมประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะคะ 1 ปี และน้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยนะคะอ่ะ ไฟท้ายนะคะมีมาให้สวยๆนะคะคันนี้นี่นะคะ ไฟท้ายเดิม อ่ะขออนุญาตนิดนึง สำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัว ที่เปิดนะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะพี่นี่นะคะ มาพร้อมนะคะ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะสามารถพับเก็บได้เก็บสัมภาระได้นะคะนี่ภายในสะอาดสะอ้าน สวยๆกริบๆเดิมๆไฟท้ายไม่มีการโดนเปลี่ยนมานะคะ รอยตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะยึดโช้คนะคะ อยู่สภาพเดิม แบบนี้เลยรอยเมคอาร์คต่างๆนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ อยากได้รถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ 1 คัน แนะนำคันนี้เลยนะคะกับ CRV นะคะ 2.4 EL ตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องขับ 4 นะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยกับการใช้งาน ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง ภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านสวยๆ เดิมๆ โรงงานรอบคันนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานด้วยนะคะ ซอกประตูนะคะ ทั้ง4บานอยู่สภาพเดิมนะคะ รอย QC เดิมโรงงานยังอยู่เห็นเป็นบางส่วนด้วยนะคะ และแผงประตูด้านข้างนะคะ อยู่สภาพกริบๆเดิมๆ หัวน็อตนะคะ เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ไว้ใช้งานนะคะตอบโจทย์เลยนะคะ พี่ขับ 4 ด้วยนะคะ การใช้งานเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะ ภายในเดิมๆนะคะ มาพร้อมลายไม้นะคะ ตกแต่งลายไม้มาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะ เสาบีหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ สันเหลี่ยมหัวน็อตนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไข นะคะ เดิมๆสติกเกอร์มีมาให้นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวเบาะเนี่ยอยู่สภาพเดิมนะคะ ซอกประตู หัวน็อตเดิม แผงประตูด้านข้างเรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงนะคะ อ่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเลยนะคะ ไมล์ใช้งาน 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมจากโรงงานเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสาย full touch control มีมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อม จอนะคะ touch screen กล้องถอยหลัง มีมาให้นะคะ ชัดๆแบบนี้สามารถเชื่อมต่อนะคะ USB Bluetooth นะคะ ได้หมดเลยแล้วก็มี Navi ระบบนำทางมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ครบเลยนะครบการใช้งานเลยนะคะนี่นะคะมีมาให้นะคะสวยๆ คุ้มนะคะ ระบบแอร์นะคะเป็นระบบแอร์ออโต้แยกอิสระได้นะคะ ซ้ายขวาและเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะคอนโซลตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ เก็บสัมภาระต่างๆ มีมาให้เสียบสาย USB นะคะ อยู่ด้านในนะคะ นี่มีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ครบ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นเอ่ยนะฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มนะคะ ผ่อนอยู่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ มีเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ได้มือถือได้หมดเลยนะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navi นะคะ คุ้ม คันนี้นะคะ ที่บังแดดอยู่สภาพเดิมสวยๆนะคะสำหรับใครอยากดูรถจริงนะคะ อยากมาลองขับมาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อสอบถามมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ รับรองคันนี้นะคะ คัดมาให้แล้วนะคะคันนี้คัดเกรดคัดคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน เรารับประกันมาให้เลยนะคะ มี warranty หลังการขายนะคะ ให้ด้วยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนซื้อรถไปแล้วนะคะ มีเกิดมีปัญหา นำมาให้ดูแลได้เลยนะคะ หรือนะคะซื้อออกไปแล้วตรวจสอบเจอนะคะ ว่าคันนี้ไม่ใช่ไมล์เดิม หรือว่ามีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมา เรายินดีคืนเงินให้ลูกค้า 100%ด้วยนะคะ การันตีมาให้เลยความสวยความเดิมนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องคืออยู่สภาพสมบูรณ์ ได้เป็นเครื่อง 2,356 ซีซีนะคะ อยู่ที่ 176 แรงม้าเลยนะคะสำหรับตัวนี้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอย QC เดิมโรงงานอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้เลยนะคะ สภาพไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์คหัวน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์เลย ฝากระโปรงรอยกลมๆนะคะ สติกเกอร์มอกมีมาให้เห็นแบบนี้ รอยเมคอาร์คชัดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะมองหารถ SUV ไว้ใช้งานหรือว่ารถ 7 ที่นั่ง แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ Honda CRV 2.4 EL ตัวท็อปปี 2018 ราคา 759,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ